สวัสดีครับ จากสวนเกษตรคนรักอิสระวันนี้จะ มาให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ทำไมต้นข้าว ตรงนี้ถึง งามกว่าที่อื่น ทำไม ช่วงนี้ไม่งามแต่ทำไมช่วงนี้งาม ก็คือ สำหรับตรงนี้ ตรงกลางก็คือ จะซื้อเกล็บดำมาไว้เมื่อปีที่แล้ว อาจจะมี กากมันผสมเป็นบางส่วน ตรงนี้คือเป็นกองแกลบดำ และสังเกตดู ข้าวข้างๆ กองแกลบดำทำไมถึงงาม ก็แสดงว่า กองแกลบดำเขามี ธาตุอาหาร ดี มีธาตุอาหาร เยอะ กว่าดินธรรมดา แล้วก็อีกอย่างแกลบดำก็จะมีโพแทสเซียมสูง คือตัว K จะสูง เราก็เลย เอาแกลบดำมาปรุงดิน ก่อนการเพาะปลูก เราก็ จะตักเอาแกลบดำ สักหนึ่งกระแป๋งหรือสองกระแป๋งมาผสม ปลูกกับต้นทุเรียนของเรา ก่อนที่จะปลูกเราก็ จะมาผสมกันอย่างเช่นต้นนี้ เราก็เอามาใช้ แกลบดำผสม คลุกเคล้ากับดินเดิมแล้วก็ปลูก จะสังเกตเห็น ใบเขางามมาก และยอด กิ่งก้านเขาแทง มายาวมาก เขาจะ เขียวงาม กิ่งก้านใบเขาแตกมาดีมาก เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เราเอาแกลบดำมาผสมดินปลูก ก็ใช้ได้แล้วก็ผสมพวก ปุ๋ยหมักพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆมาผสม และอีกอย่างเราจะใช้น้ำจุลินทรีย์ ลดลาดโคน เพื่อให้จุลินทรีย์ไปควบคุม พวก เชื้อราที่ไม่ดีออกไป ต้นไม้เราก็จะปราศจาก เชื้อรา มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จากเทคนิคดีๆจากสวนเกษตรคนรักอิสระครับ สวัสดีครับ